เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมันตั้งคำถามว่าอัยการฟ้องคดีคุณทักษิณหลักฐานไม่เพียงพอแล้วฟ้องทำไม นะครับ นะครับเรื่องคุณทักษิณเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกัน ของเจ้าของพรรคตัวจริงคือคุณทักษิณเนี่ยถึงแม้แกจะบอกว่าแกไม่เกี่ยวอ่ะใครๆก็รู้ว่าแกคือเจ้าของพรรคตัวจริงของพรรคเพื่อไทยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจิตวิญญาณเป็นอะไรแกเป็นทุกอย่าง นะเป็นที่พึ่งของอ่าของพรรคเพื่อไทยนะครับ แกจะบอกแกไม่ใช่เจ้าของพรรคอะไรต่างใครๆก็มองว่าแกเป็นเจ้าของเข้าใจไปอย่างนั้น นะครับนะเพราะนั้นก็ ก็เป็นทุกอย่างสมมติว่าคุณทักษิณเกิดพลาดท่าเสียทีติดคุกไปเนี่ยกระทบต่อพรรค พอรอดแล้วก็ดีขึ้น นะเพราะนั้นคุณทักษิณเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างของพรรคเพื่อไทย ไม่มีทักษิณไม่มีชินวัตรเพื่อไทยก็แย่บารมีก็จะถดถอย เพราะฉะนั้นคุณทักษิณจะเป็นเป็นทุกอย่าง นะครับเป็นทุกอย่างนะฮะ เป็นสทร สารแหน่ทุกเรื่องอะไรต่างๆแกแกเป็นทุกอย่าง นะฮะเป็นทุกอย่างของเพื่อไทย นะครับเป็นคนที่มีอำนาจ ควบคุมเบ็ดเสร็จตามความเข้าใจของประชาชนนะแต่ความจริงแกปฏิเสธนะครับแต่คนทั่วไปเขามองว่าแกเป็นทุกอย่าง นะครับเป็นเรื่องการเมืองอันสองก็มาตรฐานกระบวนการยุติธรรม นะครับ พอฟ้องไปแล้วยกฟ้องแล้วก็พอมาดูอ่าเขาเรียกอะไร ดูคำพิพากษาย่อนะครับที่ นะศาลเขาแจกเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีสามประเด็นที่สำคัญ นะครับนะในในคดีของคุณทักษิณที่เราน่าจะนำมาศึกษากันนะครับหาความรู้เนี่ยจากคำพิพากษาคือหนึ่ง พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่า คุณทักษิณ ได้มีการพูด หมิ่นสถาสถาบันหรือไม่เนี่ยกลับกลายเป็นพยานหลักฐานที่ เอ่อเขาเรียกอะไร พยานหลักฐานที่ไม่สมบูรณ์พูดภาษากฎหมายก็เรียก พยานหลักฐานที่มีข้อบกพร่อง พยานหลักฐานที่ไม่สมบูรณ์ นะครับเอาคลิปเสียงคลิปภาพคลิปวิดีโออะไรมาต่างๆเนี่ยอ่านะครับเขาเรียกอะไรคลิปอ่า อ่าคลิปวิดีโอน่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เนี่ยผมดูคำพิพากษาเนี่ยนะครับ พยานหลักฐานที่จะมาพิสูจน์ความผิดของคุณทักษิณเนี่ยดันกลายเป็นคลิปตัดต่อ นะครับนะเอามาดำเนินคดีกลับไม่มีคลิปต้นฉบับ นะครับนะนะครับไม่มีคลิปต้นฉบับอันนี้ก็อันแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่มีคลิปต้นฉบับและคลิปตัดต่อเนี่ย มันก็เป็นพยานหลักฐานที่มันไม่สมบูรณ์เพราะว่าการตัดต่อเนี่ยมันก็สามารถที่จะอะไร ตัดต่อเฉพาะข้อความ ที่จะทำให้คุณทักษิณติดคุกได้ ก็เอาเฉพาะข้อความนั้นมาศาลก็เลยมองว่า ไอ้พยานหลักฐานนี่มันพยานหลักฐานที่มันไม่สมบูรณ์ นะครับนะในคำพิพากษาก็เขียนไว้ชัดว่า นะการนำพยานหลักฐานมาสืบเนี่ยมัน ต่ำกว่ามาตรฐานการพิสูจน์ที่กฎหมายกำหนดไว้ นะครับนะเขาเรียกว่า standard of proof ถ้าพูดภาษาอังกฤษนะ มาตรฐานการสูบสืบเนี่ยมาตรฐานการ การสืบพยานของอัยการเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนด นะครับโดย โดยในคำพิพากษาใช้คำว่า ไม่สมกับภาระการพิสูจน์ในคดีอาญา นะว่า จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องก็คือพูดง่าย นำมาตรฐานการพิสูจน์นำสืบได้ต่ำกว่ามาตรฐาน โอ้โหคดีโทษจำคุกตั้งสิบห้าปีนะ แต่นำสืบได้แค่นี้ คลิปต้นฉบับก็ไม่หามาเราก็ไม่ทราบว่าหาไม่ได้ หรือว่าไม่หา นะครับบางคนคิดหนักไปเฮ้ยอย่างนี้ จงใจทำพยานหลักฐานให้มันอ่อนหรือเปล่าพอขึ้นศาลก็แพ้คดีผมไม่คิดขนาดนั้นนะ นะผมเชื่อว่าตำรวจและอัยการก็ตั้งใจทำงานเต็มที่อาจจะนะครับหาพยานหลักฐานได้แค่นี้แต่บางคนก็บอกเฮ้ยทำพยานหลักฐานให้มันอ่อนๆไหมคลิปเต็มไม่ต้องเอามาส่งในสำนวนพอถึงเวลากับคุณทักษิณก็รอดอะไรเงี้ย ผมผมไม่คิดขนาดนั้นนะแต่มีบางคนคิดว่าผมอ่านคอมเมนต์แต่ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะมีนะ นะครับนะก็คงว่าตำรวจก็คงทำงานเต็มที่อัยการก็ทำงานเต็มที่แต่คงหาพยานหลักฐานได้แค่นี้ อืม อืม นะครับ เนี่ยอันนี้คือเรื่องแรก นะครับเรื่องพยานหลักฐานที่มันไม่สมบูรณ์เพราะนั้นเราก็เป็นบทเรียนต่อไปว่า เราจะเอาคลิป มาเป็นพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยคลิปนั้นมันก็ต้องเป็นอะไร นะไม่ต้องต้องต้องเป็นคลิปที่มันไม่ได้ตัดต่อ นะครับต้องเป็นคลิปที่มันไม่ได้ตัดต่อถ้าคลิปที่มันตัดต่อเนี่ยมันก็อาจจะจะมีปัญหานะครับอันนี้ข้อแรกก็คือพยานหลักฐานมันต้องต้องสมบูรณ์นะถ้าพยานหลักฐานมันไม่สมบูรณ์นี่ก็อย่า นะครับอันนี้อันนี้เรื่องแรกเรื่องพยานหลักฐาน อันที่สองครับเรื่องความเป็นกลางของพยาน นะครับเรื่องความเป็นกลางของพยานก็คือว่าทั้งตำรวจทั้งอัยการเอาพยานมาศาลเนี่ย มันไม่ใช่พยานคนกลางมันเป็นพยานที่เคย มีสาเหตุโกรธเคืองพยานหลักฐานพยาน พยานที่ไม่ชอบหน้าคุณทักษิณ บางคนขึ้นเวที ต่อต้านคุณทักษิณบ้างอะไรบ้างอะไรเหล่านี้ นะ นะครับก็เป็นเรื่องของความเป็นกลางของพยานเพราะเพราะพยานเนี่ย ถ้ามันเป็นพยานที่มีสาเหตุโกรธเคือง พยานที่มีส่วนได้เสียในคดี อะไรต่างๆเนี่ย นะศาลก็จะไม่ค่อยเชื่อ ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะไปเชื่อฟังคำพยานพวกนี้ นะครับและยิ่งถ้าเกิดอย่างคดีนี้ที่ศาลตัดสินบอกว่าพยานเนี่ย นะครับเป็นไงฮะ เป็นพยานที่เคยร่วมชุมนุมขึ้นเวทีขับไล่ ทักษิณด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอามาเป็นพยานเนี่ยมันก็ เอ่อเวลาศาลจะเชื่อคำพูดก็ต้องระมัดระวังเพราะอะไรเขาอาจจะปรักปรำทักษิณก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ชอบทักษิณไง นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเวลา เวลาพี่น้องประชาชนมีคดีในศาลก็ต้องหาหาพยานที่มันไม่มีสาเหตุโกรธเคือง ถ้าพยานที่มีสาเหตุโกรธเคืองเอาไปเป็นพยานมันก็เป็นไง นะครับมันก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นะครับเข้าใจนะ อืมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า นะครับจะพาพยานไปศาลเนี่ยเราต้องหาพยานคนกลาง นะครับอย่างผมเนี่ยมีคดีมีอะไรต่างเนี่ยเราก็ต้องหาพยานคนกลาง นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเราทะเลาะกับ คนข้างบ้าน นะครับนะแล้วก็ตบตีต่อยกันอะไรทำร้ายร่างกายกันเนี่ย นะครับนะพยานฝ่ายเราคนในครอบครัวกับพยานฝ่ายตรงข้ามเนี่ยศาลก็ต้องระมัดระวัง เชื่อไม่ได้เพราะว่าสองคนนี้ทะเลาะกันเพราะนั้นก็ต้องหา นะครับพยานชาวบ้านแถวๆนั้นซึ่งไม่ได้ซึ่งซึ่งเห็นเหตุการณ์เอามาเป็นพยานอย่างเงี้ยศาลจะฟังหรือว่าตำรวจ นะครับที่เห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยเป็นพยานคนกลางก็จะมีน้ำหนักเพราะนั้นพอเราเราดูคดีคุณทักษิณปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมา มองตัวเอง นะครับว่าเวลาเรามีคดีความเนี่ยเราก็ต้องหาพยานที่ นะครับไม่มีส่วนได้เสีย ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ผัวไม่ใช่เมียของโจทก์จำเลยนะครับเอาคนกลางคนข้างบ้านคนอะไรต่างเนี่ยเนี่ยแบบนี้จะมีน้ำหนัก นะครับนะเอ่อตำรวจนี่ก็ถือว่าเป็นคนกลางนะความจริงนะเป็นคนกลาง เจ้าพนักงานเป็นคนกลางเช่น สมมุติเราไปรังวัดที่ดินเนี่ย นะคดีสำนักสำนักงานผมเนี่ยมีคดีที่ดินอยู่อยู่หลายเรื่องอยู่นะครับเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะนะทะเลาะกันเรื่อง นะ ที่ดินลุกล้ำ นะครับนะ เถียงกันไปคุณลุกล้ำผมลุกล้ำ ส่วนใหญ่ศาลท่านจะสั่งให้ นะครับ ศาลสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดิน รังวัดสอบเขตใหม่แล้วก็ให้โจทก์จำเลยไปชี้แล้วกัน คุณจะชี้ยังไงก็ชี้ไปแล้วให้เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยทำแผนที่มานะครับถ้าเจ้าพนักงานที่ดินเขาทำมาเสร็จแล้วเขาว่ายังไงส่วนใหญ่ศาลจะเชื่อเจ้าพนักงานที่ดินเพราะถือเป็นพยานคนกลางซึ่งไม่มีส่วนได้เสีย นะครับผมให้ความรู้เรื่องคดีที่ดินเนี่ย นะครับพี่น้องประชาชนฟังไว้นะได้ประโยชน์นะผมทำคดีที่ดินมาหลายเรื่องเนี่ยจะเล่าเล่าให้ฟัง นะครับสมมุติว่าที่ดินคุณนะครับหนึ่งไร่ นะข้างบ้านก็หนึ่งไร่ นะครับแต่พอแต่พอรังวัดสอบเขตไปของคุณเพิ่มมาอีกไร่ครึ่งอย่างเงี้ย ศาลมองว่าอะไรคุณลุกล้ำแล้วเพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ดินมีโฉนดแล้วอยู่ดีๆจะ ไปลุกล้ำที่คนอื่นเข้ามาอีกครึ่งไร่อย่างเงี้ยศาลมองว่าอันเนี้ยน่าจะลุกล้ำ เพราะมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกที่ดินจะงอกขึ้นมาอีกครึ่งไร่ เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หลักหลักของคดีที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นในคดีของคุณทักษิณเนี่ยคือพยานเนี่ย มันกลายเป็นพยานที่เคยขับไล่ชุมนุมทางการเมืองไม่มีความเป็นกลางเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการที่จะไปเชื่อคำพูดเขา เข้าใจนะเออนะ เข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของพยานคนกลาง ต่อไป ประเด็นที่ศาลยกฟ้องนะครับ นะครับก็คือข้อความ ข้อความที่เขากล่าวหาว่าคุณทักษิณเนี่ย ไปหมิ่นสถาบันเนี่ย นะครับศาลก็ตัดสินว่า ฟังแล้วอ่านแล้ว นะครับ ไม่มีใครเข้าใจว่าคุณทักษิณพูดถึงสถาบัน ไม่มีใครเลย นะครับแม้กระทั่งตำรวจยังบอกเลยมีความเห็นว่าหลักฐานไม่พอที่จะฟ้อง แต่ก็ไม่รู้จะฟ้องทำไมเหมือนกันนะ